หอยหอยหอยหอดหอยหอยหอยหลอดโอ้โห เราเดินมาจะชั่วโมงแล้วไม่ได้หอยเลยสักตัว <laughs> นี่น้องผักบุ้งได้หอยตลับนะครับนี่หอยตลับครับ น้ำจะขึ้นจริงๆเต็มปิ่มเลยกี่โมงครับพี่
มันมันแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ
แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ
มัน
วันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับมาเที่ยวดอนหอยหลอดกันนะตอนนี้ผมก็ <laughs> ขับรถมาถึง ดอนหอยหลอดนะครับใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงดอนหอยหลอดแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเดินดูซิว่าดอนหอยหลอดในปัจจุบัน สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวมา รับชมกันเลยนะครับ การเดินทางมาเที่ยวดอนหอยหลอดนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนทั่วไปนะครับก็จะนิยมขับรถกันมาเองนะครับใช้รถส่วนตัวกันนั่นเองแต่สำหรับคนไม่มีรถส่วนตัวนะครับก็สามารถขึ้นที่สายใต้ใหม่ได้เลยนะครับจะมีรถตู้ให้บริการอยู่นั่นเองหรือจะขึ้นรถไฟก็ได้เช่นกันนะครับเริ่มต้นจากสถานีบ้านแหลมนะครับใครนึกภาพไม่ออกก็หาทางมามหาชัยให้ได้ก็แล้วกันนะครับแถวตลาดมหาชัยนะครับจะมีท่าเรือ ให้เราข้ามไปที่ท่าฉลอมนะครับจากนั้นนะครับให้เราเดินเข้าไปที่วัดแหลมสุวรรณารามนะครับจะมีสถานีรถไฟบ้านแหลมอยู่นั่นเองก็ให้ทุกคนนะครับนั่งรถไฟไปลงที่สถานีแม่กลองครับราคารถไฟเนี่ยอยู่ที่คนละสิบบาทเท่านั้นนะครับจากสถานีบ้านแหลมถึงแม่กลอง จากสถานีรถไฟแม่กลองนะครับให้ทุกๆคนเนี่ยเดินเลี้ยวขวามาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าสมุทรสงครามนะครับบริเวณนั้นนะครับก็จะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์และก็ตุ๊กๆรับจ้างนะครับสามารถใช้บริการพี่ๆเขาให้มาที่ดอนหอยหลอดได้เลยนะครับ
พี่คะ ไปดอนหอยหลอดปะคะ
ดอกหอยหลอดไม่น่าจะมีครับ
ไม่น่าจะมี
ใช่ใช่
หมายถึงว่าวันนี้ไม่มีรถแล้ว
มันไม่มีมาหลายวันแล้วมีตอนเช้าแป๊บเดียวเอง
อ๋อ โอเค แล้วถ้าหนูจะไปดอนหอยหลอดนี่คือก็คือไปไม่ได้เลยแล้วใช่ไหมคะ
ต้อง ต้องมอไซค์กับตู้เดียวครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เพราะในปัจจุบันนะครับ เท่าที่สำรวจดูเนี่ยไม่มีรถสองแถวไปที่ดอนหอยหลอดแล้วนะ ตั้งแต่มีโควิดเกิดขึ้นมานะครับ ก็เขาได้เลิกกันไปหมดเลยนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ก็ให้สอบถามราคา แล้วก็ขอเบอร์โทรในกรณีเผื่อขากลับเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็บริหารเวลากันให้ดีๆนะ เพราะรถไฟเที่ยวสุดท้ายจากแม่กลองนะครับ จะออกจากแม่กลองเนี่ยเวลาสามโมงครึ่งนั่นเองนะ
เราพาทุกคนมาที่ดอนหอยหลอดเรียบร้อยนะคะ และตอนนี้รถก็เยอะมากด้วยเช่นกันค่ะ โอ้โห ที่นี่นะ มีของแห้ง ของฝาก ของสดเยอะแยะเลย และที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าใครมาแล้วเนี่ย อยากจะกินอาหารแบบสดๆนะ แบบปรุงสำเร็จ ที่นี่เยอะมาก
ตอนนี้ก็ทำการจอดรถเรียบร้อยนะครับ รถเราก็อยู่ตรงนู้นนะ คันสีขาวๆครับ ส่วนด้านตรงนี้ก็จะเป็นตลาดแล้วนะทุกคน ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันหน่อยดีกว่า
น้ำลงอ่ะ
อ่า โอ้ ดอนหอยหลอดน้ำลง
เราเราจะมีโอกาสได้ลงไปหยอดหอยหลอดไหมอะพี่กรณ์
อืม ไปดูบรรยากาศก่อนไหม ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศน้ำลงก่อนไหม แล้วค่อยมาเดินหาอะไรกิน หรือว่าเราจะไปเดินหาอะไรกิน
เราจะเดินเดินดูเรื่อยๆก่อนแล้วเราค่อยตัดสินใจดิในระหว่างระหว่างรอ แล้วเราก็ดูว่าอะไรน่ากินแล้วก็จะค่อยมาซื้ออีกทีค่ะไปจองที่นั่งก่อน แต่ว่ามาครั้งนี้บอกพี่กรณ์ไว้ว่าอยากซื้อหอยหลอดสดอะ แต่ไม่ซื้อเนาะเดี๋ยวเราจะไปหยอด
องุ่นพวง ไข่แมงดา <laughs> ไข่แมงดา โอ้ โอ้ปลากดทะเลแร่ แล้วก็ปลาจวดนะครับ
เคย
อืม
เคยเห็นปลาไส้ตันของตัวเป็นๆปะเอ้ยไม่เป็นไม่เป็น
อืม อันนี้คือโซนที่เขาทำใหม่นะครับ ก็เสร็จมาหลายปีแล้วแหละ เมื่อก่อนไม่มีหลังคาตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเก่านะครับ ที่เอ่อมีมานานแล้ว ด้านหลังที่เห็นเมื่อกี้ก็คือของใหม่นะครับ แต่ว่าเอ่อบริเวณของใหม่นี้ เอ่อแม่ค้ายังน้อยอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงกระจุกเดิมนั่นเอง เดี๋ยวเราเดินไปด้านในนะครับ ด้านในตรงนั้นก็จะมีของค่อนข้างจะเยอะเลย
พี่กรณ์นำเลย
โอเค ไปดูกันเลยนะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็นเหมือนส้มตำหรืออะไรสักอย่าง มีเสื่อด้วยนะครับ ผืนละร้อยยี่ อืม ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไข่ปลาหมึก
หมึกไข่
อ่ะ
เขาเขียนหมึกไข่
หมึกไข่ หมึกไข่ร้อยหนึ่ง โอ้ สวยมาก ปลาหมึกไข่อะ อาหารทะเล ค่อนข้างจะเยอะทุกคน อาหารทะเลค่อนข้างจะเยอะเลย อืม ตอนนี้น้องผักบุ้งก็ปูเสื่อแล้วครับ เรียบร้อย เพราะเราสองคนนำเสื่อมานะครับ นำเสื่อกันมาเอง นี่ แล้วก็เอาอุปกรณ์ของเราวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับบริเวณวันนี้วันอาทิตย์ คนเยอะมากที่ดอนหอยหลอดนะครับ เขาก็พาครอบครัวมานั่งกินกัน โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าด้านล่างนะ ว่าบรรยากาศดอนหอยหลอดตอนน้ำลงน้ำแห้งนะครับ เป็นเช่นไรเราสองคนปกติมาที่นี่หลายครั้งแต่ว่าไม่เคยลงมาตรงนี้
ไม่เคยลง
และนี่ก็คือ เอ่อจุดขาย เอ่อเครื่องปูนขาวนะครับ นี่น้องเขาได้หอยเต็มเลยโอ้ยสุดยอด เยอะมาก
เยอะ
<laughs> สุดๆเลย เยอะจริง
หอยตลับเหรอ
หอยตลับ อืมเก่ง อย่างเราหยอดนี่น่าจะไม่ถึงสิบตัว
โอ้ยอยากไปแล้วว่าพี่กรณ์เดี๋ยวค่อยมากินไหมอ่ะ
อ่ะ ไป
ชุดละเท่าไหร่คะ
สามสิบบาทครับ
ชุดละสามสิบบาท
ชุดละสามสิบ
สอนวิธีหยอดหนูหน่อยได้ไหมคะ
เอาไม้เนี่ยจิ้มปูนอ่ะพี่ แล้วก็แย่ใส่รูมัน มันแพ้ปูนจะติดเอง
ต้องต้องต้องเยอะไหมคะ
เอาไม้เนี่ยพี่ ไม้จุ่มน้ำมันนะแล้วก็จิ้มปูน
แค่เนี้ย อ๋อ
ครับผม มันแพ้ปูนเนี่ยมันจะผุดๆขึ้นมา ส่วนไหนครับพี่นี่ขุดหอยตลับหอยตกขี้ปุ่มอ่ะ
คุณหอยตลับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนเป็นรูหอยหลอด
เอานิ้วกระทุ้งที่ทราย กระทุ้งไปเรื่อยถ้าตรงไหนมีน้ำผุดๆอะคือรูหอยหลอดครับ
เอานิ้วกระทุ้งที่ทรายถ้าตรงไหนมีปุดๆก็จะว่าน้ำมีหอยหลอด
ใช่ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปลองดูค่ะ
ครับ
อันนี้คือครั้งแรกของเรา
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่
เดินเร็วๆค่ะเพราะว่ามันร้อนค่ะ
ไปหยอดหอยอะพี่
ไปหยอดหอยไปร้อยกับร้อย
ไปร้อยกับร้อยอ๋อ
หรือว่าจะเหมาถ้าเหมาก็คนเรือก็ไปสาธิตวิธีการหยอดแล้วก็นั่งเรือเที่ยวด้วยชั่วโมงหนึ่งสี่ร้อยบาทครับ
อ๋อ เขาไปร้อยกับร้อย
อืม
อันนี้ไปร้อยหนึ่งกลับอีกร้อยก็สองร้อยแล้วเพิ่มอีกอีกสองร้อยแล้วก็
ไปร้อยหนึ่งกับร้อยหนึ่งใช่ไหม
กลับมาลำเดียวกันนี่
ระวังลื่นนะ
นั่งเรือเที่ยวด้วย
หัวแตก <laughs>
ไม่ดิเราต้องหยอดดิ ก็คือเราไปเราไปอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ แล้วก็ไปปล่อยตรงอย่างงู้นน่ะเหรอคะ
ใช่แล้วก็เดินขึ้นไปเอง
มาอีกหน่อยได้ปะไม่ได้แล้ว
ติด
อืม
โอเคค่ะ อา ขอบคุณค่ะ นี่ตอนเข้ามา
เอา
โอ้ย
โอ้ ยังไง
อ๋อได้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ แล้วหนูก็นั่งเรือกลับลำไหนก็ได้เหรอคะ
ใช่ครับ
นี่อ๋อ
อ๋อ อย่างนี้มีทุกวันไหมคะที่น้ำลง
มีทุกวันเลยนะครับน้ำมันจะขึ้นตอนกี่โมงครับพี่
ทุกน้ำทุกวัน อ้าว
อ๋อ
อ๋อ <laughs>
อันนี้ก็กำลัง ไป
เอาพี่กรณ์ลงไปก่อนสิ
เอาเดี๋ยววัดดวงเอานะ จุ่มเปล่าวะ เฮ้ยนิดเดียว
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับพี่ อย่างเงี้ยแหละ
ค่าเรือด้วยครับ
เด็กเทพไม่เคยทำ
เฮ้ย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 ยังอ้าวกูลืมจ่ายค่าเรือ
อ่า อ้าวคาเรือด้วย
<laughs> ไม่ได้ยินเหรอ ค่าเรือด้วยครับ รับผ่อนไหมคะ
โอนได้ครับ
โอนได้วะแต่ว่าไม่รับผ่อนวะ
โอนได้
หนึ่งร้อยบาทค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งร้อยบาทครับช่วยอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับถ้าใครมาที่ดอนหอยหลอดนะน้ำจะขึ้นจริงๆเต็มปิ่มเลยกี่โมงครับพี่
มันมันแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ
แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ
ครับมันจะจะช้าวันละประมาณชั่วโมงจากวันเนี้ยขึ้นบ่ายโมงพรุ่งนี้ก็จะเป็นบ่ายสองโมง
อ๋อ
มันเวลาแห้งก็เหมือนกันครับ
อื
อย่าง
ม
หนูไม่
วันนี้แห้งสามโมงพรุ่งนี้จะเป็นสิบโมง
แต่ถ้าใครอยากคิดจะมา
อ๋อ
เอ่อหยอดหอยหลอด ก็ต้องไม่เกินบ่ายสองโมงแล้วพี่ใช่ไหม
ก็บางทีบางวันก็เกินก็ได้ครับ
ก็ได้ใช่ไหมครับแล้วแต่บางวันอีก
ใช่มันจะขึ้นประมาณหกโมงเย็นก็มี
อื มโอเค
แล้วแต่เวลาครับ
อืม
แล้วแต่ครั้ง
แล้วช่วงเย็นๆนี่มันมีน้ำลงไหมพี่
มีครับมี
มีด้วย
มีประมาณมืดขึ้นมืดก็มีครับ
อ๋อขึ้นมืดก็มี
ครับ ประมาณหกโมงน้ำขึ้นก็มี
อ
มันืแล้วแต่ช่วงเวลา
ม โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ได้มาแล้วเราจะไปหยอดกันเด็กเทพอย่างเราเราจะมาหยอดหอยหลอด
แล้วถ้าเราปวดแล้วถ้าเราปวดฉี่กลางนี้อะ
ก็ฉี่ตรงนี้เลย
กลางทะเลเลย
อ๋อตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ?
<laughs> โอเคไป
อ่า เราถามเป็นความรู้แล้วนะ ถ้าเราปวดฉี่เราจะทำอย่างไร
เออ น้ำก็จะประมาณตาตุ่มนะครับอันนี้ตาตุ่ม
และน้ำก็สีเดียวกับขาเราด้วย
ไม่ลึก <laughs> แล้วตรงนู้นตรงนู้นก็ผู้คนมาหยอดกันค่อนข้างจะเยอะเลยนะทุกคน นู่นครับ ผู้คนหยอดกันเยอะเลย
แล้วเราจะได้หอยหลอดไหม เฮ้ย นี่ไง
อ้าว
อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า
ใช่
ใช่เปล่า?
ใช่ เนี่ยหอยหลอด
อีหอยหลอดมันเป็นที่มา
แต่ว่ามันนี่ไงมันบุ๋มบุ๋มเห็นปะล่ะมันเมื่อกี้มันพ่นออกมา
เหรอ?
เออแต่ว่าไปตรงตรงเกาะดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
นี่มันเป็นน้ำ
พี่คะ เราต้องเอาน้ำใส่ปูนเปล่า ไม่ต้องเหรอ? เอาไม้แตะ
เอามา
ๆ น้ำ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
ถามเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่เคยมาค่ะ แม่
อืม
อา ว้า
เออ นี่เป็นครั้งแรกของเราทุกคนโอ้โหอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะไม่เคยมาแต่ถ้าใครไม่เคยมาโอ้โห
พับขึ้นอีกไหม?
มัน ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุยได้
ไม่เป็นไร เราลุยได้ เรารถ
อ่า
รถเลอะก็ไม่เป็นไร ขาเลอะก็ไม่เป็นไร
ก่อนที่เราจะมาตรงนี้นะครับว่าน้องผักบุ้งก็ได้ไปซื้อกางเกงนะครับตัวละห้าสิบบาทตรงข้ามตลาดดอนหอยหลอดนะครับมันมีขายอยู่คล้ายๆกับอ่า
อุ๊ยๆปลา
มินิมาร์ทนะครับ
ปลาอะไรไม่รู้ ดุ๋ม ๆ ๆ ๆ อย่างเงี้ย
เหรอ
เออ เนี่ย ๆ นี่
เออ <laughs> โอ้ เข้าท่าเข้าท่า
ข้าวก็ไม่ได้กิน
เออ <laughs> เราไปเดินตลาดมานะครับแต่ว่าข้าวยังไม่ได้กินเลยนะครับเพราะเพราะว่าเรากลัวน้ำมันขึ้นแล้วจะทำให้อดหยอดหอยหลอดนั่นเองนะครับ
ว้า
มาดอนหอยหลอดก็ต้องอย่างเงี้ยครับ <laughs> อ่ะ ต้องมาให้ทัน
อุ๊ยทำไมข้างล่างมันมีอะไรทิ่มเท้าด้วยอะ
เศษไม้ไง
โอ้โฮ ตรงนี้ใส่ไอ้นี่มาก็ดีอะ รองเท้าที่มัน เดินทะเลได้ ก็ไม่คิดอะว่ามันจะลดอะ
เห็นพื้นแล้วนี่คือพื้นนะครับ เดินค่อนข้างจะลำบากนะทุกคนเพราะว่าเดินไปปุ๊บมันจะย้วยๆอืม
อุ๊ยแต่ว่าน้ำมันร้อนว่ะ
มันใกล้แล้วเนี่ยไง ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว มันก็เลยน้ำเลยมีอุณหภูมิที่สูงนะครับอู้ว่ะ
พี่ก็ใส่แว่นปะเนี่ย
เออ
อ๋อร้อน
โอ้
โอ้น้ำร้อน
อู้
อุ้ยเด็ด
นี่ไงที่เรารู้สึกว่าเราเจ็บๆอะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นหอยตรงนี้อะ
เมื่อกี้มันไม่รู้เลือดไหลเปล่าพี่กดอุ้ยอุ้ยเลือดไหลจริงด้วยอ่ะ
อืม ว้าวเลือดไหลเลยทุกคน เออนี่ เลือดไหลเลย มันเป็นหอยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นหอยแบบนี้ ฉะนั้นใครมาแนะนำให้ใส่รองเท้าที่มันแบบสามารถลุยน้ำได้นะทุกคน เออนี่น้องผักบุ้งก็เลือดซิบกันไปเลยทีเดียว อืม
โอ้ยแสบอ่ะ
นี่พี่กรณ์ก็เป็นตกล่องหินเมื่อกี้อ่ะ
อืม อุ้ยมีขวดด้วยอุ้ยแสบนะเนี่ยพี่กรณ์แสบแสบ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงหอยหลอด หยอดลงไปมันก็ยุ่มบุ๋มบุ๋มบุ๋ม
ภารกิจของเราวันนี้ถ้าเราหาหอยหลอดเจอห้าตัวถือว่าเราคอมพลีท
ผ่านและนี่ก็คือครั้งแรกของพวกเราสองคนนะครับที่พาทุกๆคนมาหยอดหอยหลอดกันด้วยกันนะครับเราไม่เคยมีความรู้เรื่องการหยอดหอยเลยนะไม่มีประสบการณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่หยอดหอยก็หยอดยังไงอะพี่
ใช่แล้ว
โอ้โหมันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีเลยเหรอพี่ผมเขาบอกว่าอะไรเอามือกดมันจะมีบุ๋ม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 
พ่นน้ำออกมา
พ่นน้ำออกมา
อืมไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยใช่ไหมครับโอ้แล้วพี่ได้หอยตลับด้วยสุดยอดเลย
แต่ตลับต้องเอาเอาไอ้ในคูดเอา
ลึกไหมคะ
เอาเลย
ไม่ลึกเขาอยู่หน้าดินเนี่ยในคูดอย่างเงี้ย
เหรอ
อ๋อต้องคูดอย่างนี้เหรอพี่
ใช่
หนูก็คูดนะแต่หนูไม่เจออะไรเลย
อ๋อ
มันต้องคูดไปเรื่อยไง
อ๋
อืม
อ
ถ้าเจอเราเจอแอ่งกันเนี่ย มันก็จะอยู่เรื่อยไปอ่ะ
ครับ
อืม อย่างนี้มันคือหอยหลอดใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้แต่หอย
มันไม่ใช่หรอก
จุอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
โอ้มันไม่ใช่แล้วเราสังเกตยังไงพี่พี่
อ๋อ
เพราะตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่เจอเลยหอยหลอดเนี่ย
อืม
คนนั้นเขาซื้อปูนขาวมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เนี่ย
เหรอครับ
อืม
อ๋อ
ป้าสองคนเขาบอกมันไม่มีหรอก คนพื้นที่หยอดหมด
<chuckles>
อ้าวจบแล้ว
ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
เราเจอแล้วทุกคนหอยตลับแต่มันไม่มีหอยอ่ะเนี่ยอ้าเชียร์ <chuckles>
งั้นเรามาหาหอยตลับนะ
เออ
เธอ
อืม ทุกคนเขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าคนในพื้นที่เขาหยอดกันไปหมดแล้วอ่ะหอยหลอดมันหายากมากเลยไม่มีแต่ว่ามันจะมีหอยตลับแทนนะวิธีการทำก็คือเขี่ยหน้าดินนะทุกคนเขี่ยหน้าดิน เฮ้ยมีอะไรดึบๆเนี่ย นี่ไงนี่ไง
นี่กันดึบๆ
ด้านหลังของผมนะครับก็คือจุดที่สตาร์ทเรือออกมานะอยู่ตรงนู้นนะทุกคนก็ขับเรือมาแป๊บเดียวเองนะถ้าเราเดินอ่ะมันจะลึกถึงครึ่งเข่ากันเลยทีเดียวนะถึงแบบโอ้โหผมบุ๋มลงไปแทบจะขึ้นไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยต้องมีเรือนั่นเองนะครับทุกคนก็เลยต้องจ้างเรือมานะครับแต่ถ้าใคร จะเดินลุยมาก็ได้นะครับเดินลุยมาก็ได้แต่ว่ามันจะทุลักทุเลนะครับเพราะว่า ความสูงนะครับมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะแต่ละที่อาจจะบุ๋มลงไปครึ่งเข่าเลยครึ่งเข่าเลยนะครับหรือว่าบางที่ก็แค่ตาตุ่มนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งเรือมาเนี่ย เราเดินมานะครับมันแค่ตาตุ่มเท่านั้นครับอืมและน้ำนะครับมันจะขึ้นเนี่ยสูงสุดนะครับประมาณบ่ายสองอย่างที่พี่ๆเขาบอกประมาณบ่ายสองแต่ว่า เอาเข้าจริงมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับไม่แน่ไม่นอนก็ ถ้าใครมาถูกเวลาก็อาจจะได้เห็นน้ำลงแบบนี้ครับวันนี้ผมมาถูกเวลานั่นเองเพราะว่าวันนี้ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับทำเวลานั่นเองเราสองคนเนี่ยปรึกษากันแล้วว่าจะนั่ง จะนั่ง รถไฟมา จากสถานีบ้านแหลมกันดีหรือเปล่านะครับสุดท้ายก็ตัดสินใจนะครับ ใช้มอเตอร์ไซค์ดีกว่าเพื่อ ให้ทันเวลาแบบนี้แหละครับ <laughs> น้ำลงแบบนี้นะครับถ้าเราใช้รถไฟเนี่ยก็อาจจะ เป็นจังหวะน้ำขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าการนั่งรถไฟมามันก็ต้องต้องใช้เวลานะครับรถไฟก็อย่างที่ว่าไปนะครับมันลงที่ แม่กลองนะครับทุกคนลงที่แม่กลองนะแล้วก็ต่อรถตุ๊กๆนะครับต่อตุ๊กๆบริเวณโรงพยาบาลตรงนั้นนะครับมันจะมีตุ๊กๆอยู่นะทุกคนเสร็จแล้วนะ เราก็ จ้างตุ๊กๆน่ะมาที่ดอนหอยหลอดให้เขามาส่งนะครับราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโดยประมาณนะอาจจะขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ให้กะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับและอย่าลืมขอเบอร์โทรเบอร์โทรเข้ามาด้วยนะครับถ้าใครมาแบบไม่มีรถส่วนตัวนะแล้วก็รถไฟเที่ยวสุดท้ายนะครับที่จะกลับเอ่อเข้ามหาชัยเข้ากรุงเทพนะครับก็ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับไม่เกินนั้นนะไม่เกินนั้นนะถ้าใครมา ที่นี่ด้วยรถสาธารณะก็ต้องจำกัดเวลากันด้วยนะครับอืมจะเที่ยวเพลินล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีเดี๋ยวจะตกรถไฟนะครับแล้วอย่าลืมขอเบอร์โทรของตุ๊กๆเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อกรณีขากลับเราจะได้โทรเรียกเขามารับพี่มารับผมหน่อยเดี๋ยวผมตกรถไฟอะไรประมาณนี้นะคุยกับ คนขับตุ๊กๆให้เรียบร้อยนะครับก็ดีที่ไม่มีรถมานะครับไม่มีรถใช้รถสาธารณะก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับอืมไม่มีรถส่วนตัวก็มาได้แต่ถ้ามีรถส่วนตัวมันก็จะดีที่สุดครับเพราะว่าตรงนี้เราจะไม่จำกัดเรื่องเวลาการกลับนั่นเองสามารถขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับผมก็ใช้มอเตอร์ไซค์มานั่นเองเพื่อจะได้เก็บภาพให้ทุกๆคนได้เต็มที่กันหน่อยนะวันนี้
ผมหาตั้งนานแล้วไม่เจอสักทีเลยหอยหลอด
ไม่ยาก หอยหลอดมันต้องไอ้นี่ ไม่เคยหาสักทีอ่ะ
อ๋อไม่เคยหาตอนนี้หอยตลับลุงก็ได้หอยตลับกันเพียบเลย
มันอุ๊ย หอยแครง
โอ้ยมีหอยแครงด้วยสุดยอดเลย ของผมมีแต่หอยตลับไม่มีหอยแครง
แลกกันไหม
<laughs>
เอาไหมคะ
เอา
มาใส่มาค่ะ
เอาเอาให้ปูนเขาด้วยเผื่อพี่เขาหยอด
มันมีปูนด้วยนะ แต่ว่าพี่ต้องระวังนิดนึงนะ มันมีกระเบื้องหนูเจอในเนี้ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอ่อไปหาอะไรกินข้างบนกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วนะสรุปสรุปนะครับ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยแล้วนอกจากหอยตลับนะครับเราหากันไม่เก่งนะแต่ก็อยากจะมีโมเมนต์สักครั้งหนึ่งนะครับในการหาหอย <laughs> หอยหลอดนั่นเองนะครับสรุปแล้วก็ ซื้อง่ายกว่า <laughs> ซื้อง่ายกว่านะทุกคนเออนี่น้องผักบุ้งก็พยายามหาใหญ่เลยนะครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับทริปนี้คลิป <laughs> ภารกิจเฟล <laughs> ภารกิจเฟลนะครับโอเคไม่เป็นไรเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆสำหรับเราสองคนนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปหาอะไรกินด้านบนแล้วก็พักผ่อนกันหน่อยนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเพราะว่าด้านหลังของผมนี่คนหายหมดแล้วนะครับลองดูสิ คนแทบไม่มีแล้วนะครับอืม เรามาที่ดอนหอยหลอดเราก็ต้องกินหอยหลอด
ไม่ใช่หอยตลับที่เราเก็บได้เมื่อกี้
<laughs> ไม่ใช่อันนี้หอยหลอดทุกคน
ไม่ใช่ หอยหลอด หอยหลอด
เออหอยหลอดหอยหลอดผัดหอยหลอด มาหอยหลอดก็ต้องกินหอยหลอดอันนี้คือฝีมือเราที่เราไปจับมา
<laughs> สองนิ้วนะ
ไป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 
มาดิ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 
<chuckles> อ่ะเออ
อันนี้ก็คือหอยหลอดที่เราไปสั่งมานะคะ เราไม่ได้จับมานะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ไม่มีเลยสักตัวเดียวค่ะ นอกจากว่าไม่มีไม่มีหอยหลอดแล้วเนี่ยยังได้เลือดด้วย
อืม
เลือดหอยเปล่าไม่ใช่
เรื่อง
เลือดตีกูเอง
นี่ อืมนี่คือหน้าตาหอยหลอดนะครับน่ากินเชียวแล้วก็มีข้าวเปล่ามานี่ชามเท่าไหร่
อันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ก็คือเขาผัดให้เราเลย
ล็อก
ผัดฉ่า
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรผัดฉ่าหอยหยอด
ผัดฉ่าหอยหลอด สดๆเลยนะครับเป็นๆ
อืมทำไมถึงเรียกว่าหอยหลอดพี่กรณ์รู้ปะ
เพราะว่าอยู่ในหลอด
ไม่ใช่ เพราะว่าตัวมันยาวๆแบบนี้ แล้วมันจะเป็นไอ้ไอ้เปลือกของมันอาจจะเป็นแท่งๆยาวๆเว้ย
อ๋อ อืม
เขาก็เรียกว่าหอยหลอดแล้วที่เขาเรียกว่าอีหอยหลอดนี่คืออะไรวะ
อ๋อ อีหอยหลอด <chuckles> น่าจะเป็นสันหลังตัวนี้แน่เลยยาว
อีตัวนี้เหรอ อีตัวอีหอยหลอด สดมาก มาถึงดอนหอยหลอดแล้วไม่กินหอยหลอดเรียกว่ามาทำไม
ๆเออไม่กินหอยหลอดแล้วจะมาทำไมอืม
หืมหวานอ่ะ
อืมอืมพริกเผาแน่เลยหวานพริกเผา
ไม่หวานหอยหอยมันสดเหรอ ได้เลือดด้วย
ได้เลือดด้วย <chuckles> อืมถึงเราไม่ได้หอยหลอด
ได้เลือดเยอะเลยเต็มเท้าเลย สองข้างเลย
อืมถึงเราไม่ได้หอยหลอดแต่เราก็กิน
หอยหลอด
หอยหลอด <chuckles> โอเคครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับโอ้โหเราเดินมาจะชั่วโมงแล้วไม่ได้หอยเลยสักตัว <laughs> นี่แหละครับเกิดมา
หลอดจ๋าอยู่ที่ไหน
โอ้ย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 โอ้โหทุกคนเอ้ยมันจิ้มขาผมอีกแล้ว